เดี๋ยวเราจะขึ้นกันต่อนะครับผม เฮ้ย พึ่งพึ่งพึ่ง
ค่อยๆจับกันไป
พึ่งตอมพึ่งตอม มาขึ้นเลย ดู โอ้โห
อืม
พาขึ้นบันไดครับเพื่อน สุดยอด เดี๋ยวจะให้ดูความชันนะครับผม
จับไม่จับไม่ จับไม่ อืมอืม
ผู้เฒ่าผู้แก่นี่ก็น่าจะไม่ค่อยเหมาะแล้วครับขึ้นภูนะ
ฮะ
ไปต่อไปต่อ
อืม
ถึงยอดแล้วจะเป็นเนี่ย เราจะพิชิตให้ถึงยอดแล้วนะครับตอนนี้ โอ้
ลูกเราก็เก่งแต่ว่า
ต่อไปต่อ ยาวไปยาวไป ป้ากับหลานครับนี่ พาขึ้นภู ฮ่า ฮ่า
หืม ว่าไหนเนี่ย
อันนี้คือสูตรนี้เหรอบ่ จ้ะ
ว่าไหนเนี่ย
นั่นนั่น โอ้ สวยสวยสวย
เขาชอบถ่ายรูปป่ะ
สวยงาม
ถ่ายรูป
มุมนี้
เก่งจังเลย
ถ่ายบรรยากาศดูก่อน โอ้โห นี่แหละ กล้าไปแค่นี้แหละ ดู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  นี่เป็นหน้าผาอ้าวอยู่นั่นก่อน ดู นี่ ไกด์นำเที่ยวของเราสองคน
ถ่ายรูปดีๆถ่ายรูปดีๆ
นะ นะ ไปต่อปะ ไปโน่นปะ หรือว่าจะถ่ายรูป
ถ่ายรูป